สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ดูจบแล้วมาคุยนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยเกี่ยวกับหนัง เรื่อง Blue Beetle นะครับ ก็ เป็นหนังฮีโร่เนาะก็ ผมไม่รู้จักเลยพูดตรงนี้เลย เพราะว่าหนังฮีโร่เนี่ยผมรู้จักแค่แบบอะไรนะแบทแมนถ้าเป็น DC เนี่ยรู้จักแบทแมน The Flash อะไรวะ ไซบอร์กเนี่ยเพิ่งมารู้จักเมื่อไม่นานมานี้เอง มี Green Lantern ที่และเรโนเล่นอันนั้นได้ดูอยู่ แล้วมีใครวะ มีซูเปอร์แมนไอ้เหี้ยผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนแรกผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าซูเปอร์แมนแม่งอยู่ในจักรวาล DC ผมเข้าใจว่าสมัยก่อนอ่ะผมเข้าใจว่า การ์ตูนอ่ะคือแม่งอยู่ในจักรวาลเดียวกันหมดแต่มันไม่รู้อ๋อมันแบ่งมาเวล DC อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ ไม่รู้ก็ เห็นโฆษณาอ้าวอ๋อเป็นหนังฮีโร่ก็ ดูน่าสนใจอยู่เหมือนกันเนาะ ก็ แต่ว่าก็ไม่ได้น่าสนใจแบบว่าพล็อตเรื่องก็ สำหรับผมเห็นตัวอย่างแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากนะเทคโนโลยีก็ ดูไม่มีอะไรอ่ะคือ มันไม่ว้าวอ่ะแต่ว่า เนื่องจากสัปดาห์นี้เนาะหนังมันเข้าที่ผมเห็นแล้วผมไปดูได้มี2เรื่องก็คือมีเรื่องนี้แหละมี Blue Beetle นี่แหละแล้วก็มีอะไรวะ ถ้าเป็นหนังไทยก็หน้าทองเนาะ ก็อ่ะเราไปดู Blue Beetle ดีกว่าเพราะว่า อย่างน้อยมันก็เป็นหนังแบบฮีโร่เนาะแล้วมันก็น่าจะบู๊กันสนุกอยู่แหละส่วนหน้าทองเนี่ยไหนๆก็ไปดูแล้วเดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรนะไปดูแบบเป็นแบบไหนๆก็ไปแล้วก็ดูเก็บอีกเรื่องแล้วกันอะไรประมาณนั้นนะก็เลยไปดู ก็ในเรื่องของตัว Blue Beetle เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากก็หนังเชิงฮีโร่เนาะก็ ตัวเอก ที่เป็นพระเอกเรียกพระเอกกันเนี่ยก็เรียนจบกลับมาอยู่กับครอบครัวเนาะครอบครัวก็ เป็นครอบครัวเหมือนแบบชนชั้นกลางอย่างคนทั่วไปอะแหละ ก็ส่งลูกเรียนเพื่อแบบลูกก็มีความฝันว่ากลับมาจะได้มาแบบ มีงานดีๆมีเงินดีๆให้พ่อให้แม่เนาะแต่ว่าพอกลับมาปุ๊บก็มารู้ข่าวร้ายว่ากำลังโดนไล่ที่นะ แล้วก็ที่บ้านก็ธุรกิจไม่ค่อยดีธุรกิจโรงรถที่ทำก็เจ๊งอะไรประมาณนี้เนาะที่บ้านก็สภาพเหมือนจะต้องโดนย้ายที่แล้วก็เป็นปมพระเอกก็ไปหางานก็ได้ไปเจอกับ ฝั่งของบริษัท หนึ่งชื่อ ผมจำชื่อมันไม่ได้แล้ว มันเป็นกรหรืออะไรอ่ะคอนเนี่ย <laughs> ช่างมาแล้วกันแบบเป็นบริษัทของนางเอกแล้วกัน ซึ่ง บริษัทเอกเนี่ยก็เป็นคือคนที่จะมาไล่ที่นั่นแหละก็ดูว่าเหมือนเป็นนิสัยไม่ดีเนาะก็ประมาณนั้นแล้วก็พอเอิญพระเอกเนี่ยไปได้รู้จักกับนางเอกเนาะเราไปช่วยนางเอกจากการที่ตัว ป้าของนางเอกเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยกำลังจะทำร้ายอะไรประมาณนั้นเนาะก็ได้รู้จักกันเนาะอ่ะแล้วก็พอดีว่าไอ้บริษัทของนางเอกเนี่ยมันป้านางเอกเนี่ยมันเป็นคนที่ศึกษาเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่า เทคโนโลยีของต่างดาวเนาะเพราะว่าไปเจอพวก ข้อมูลในประวัติศาสตร์เนี่ยเจอว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าสกาลับเนี่ยมาโผล่อยู่บนโลกเนาะแล้วก็พยายามมาใช้เทคโนโลยี พยายามจะตามหาเนี่ยไอตัวสคารับเนี่ยเพื่อเอามาใช้เป็นเทคโนโลยีในการทางทหารอะไรประมาณนี้เนาะ ก็พระเอกก็ได้ไปเจอนางเอกแล้วก็ได้เหมือนแบบว่าเอ้ย ต้องแบบ เนื่องจากพระเอกมาช่วยเองเนาะนางเอกก็เลยแบบ บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวหางานให้ที่บริษัทไปเจอกันนะแล้วก็ประจวบเหมาะกับ การที่ตัว นางเอกเนี่ยไปขโมยตัวสคารับมาเพราะว่าตัวนางเอกเนี่ยมันก็ไม่ค่อยถูกกับ ป้าของตัวเองนะเพราะว่ามันไม่อยากให้ป้าของตัวเองเนี่ย เอาบริษัทของพ่อเนี่ยไปทำเป็นบริษัท ที่ผลิตอาวุธแล้วก็ฆ่าล้างคนอะไรประมาณนี้เนาะก็เลยรู้ว่าเฮ้ยตัวป้าเนี่ยเจอสคารับแล้ว จะต้องเอาสคารับออกมาไม่งั้น ป้าของตัวนางเอกเนี่ยก็จะเอาสคารับไปทำเป็น อาวุธแล้วก็ใช้ในการฆ่าล้างคนเนาะก็เลยไปขโมยออกมา แล้วก็พอดีว่ามาเจอพระเอกเนาะก็เลยฝากพระเอกเนี่ยเอาสคารับหนีออกจากบริษัทคือถ้านางเอกเอาเองเนี่ยจะโดนสงสัยเนาะก็เลยให้แบบพระเอกที่แบบไม่รู้อิโนอิเน่เนี่ย แล้วบังเอิญรู้จักพอดีเนี่ยก็ฝากเอาสคารับมาแล้วพอดีว่าพระเอกมันไปเปิดระบบการทำงานของสคารับ ทำให้ตัวพระเอกกลายเป็นฮีโร่เนาะแล้วก็นำพาซึ่งเรื่องต่างๆมาซึ่งคุณจะต้องไปดูว่ามันจะจบยังไงอะไรประมาณไหนเนาะเรื่องก็ประมาณนี้ ก็เราพูดถึงความสนุกแล้วกันก็เรื่องนี้นะสำหรับผมก็ พูดไงอ่ะ ถามว่าดูสนุกไหมก็ไม่ได้สนุกมากอะไรมากเนาะฉากบู๊สำหรับผมผมว่า ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยถึงใจเท่าไหร่หมายถึงว่าไม่ค่อยแบบ สุดเท่าไหร่ตลกก็ตลกอยู่แต่ก็ไม่ได้ตลกถึงแบบ มันยังไม่ถึงจุดที่มันตลกอ่ะหมายถึงว่าตลกแบบที่ ใส่เข้ามาแล้วโอเคอ่ะถ้าคุณเคยดูแบบพวก ที่ผมเคยบอกเนาะมันยังไม่กลมกล่อมมากพอถ้าเป็นหนังฮีโร่ด้วยกันเนี่ย ถ้าอย่างไอ้ Civil War เนี่ยคุณจะสามารถตลกได้เนาะไอ้ฉากที่ไอ้ Falcon ไง ไอ้หน้ามันนั่งอยู่ในรถแล้วมันยิ้มอ่ะช็อตอย่างนั้นมันก็จะแบบฮาแบบ ที่ฮาออกมาแล้วมันฮาจริงอ่ะหรือว่าฉากแบบ ในGuardians Galaxy ที่แบบไอ้พวก ไอ้อะไรนะพวก ไอ้พวก Guardian มันมีมุกฮาๆอย่างอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ละ ไอ้เดรกไอ้ใช่ป่าวะจำชื่อไม่ได้ละ ที่มันเป็นไอ้บ้าๆที่มันเล่นช็อตจะฮาก็ฮาอะไรวะนะหรือว่า Rocket Raccoon ที่อยู่ดีๆก็ฮาอะไรเงี้ยนะที่แบบฮาได้ตรงจังหวะก็โอเค หรือว่า ถ้าเทียบกับ หนังฮีโร่อื่นเนาะ ก็ อ๋อ Thor Ragnarok อันนั้นก็ฮาจัดเลยเจาะช็อตมันแบบ สุดอะ <laughs> ผมว่ามันแบบช็อตแบบบูทโดดลงมาเงี้ยแล้วแบบจะแปลงร่างแล้วไม่แปลง <laughs> ให้กระแทกพื้นก่อนแล้วค่อยมาแปลงร่างทีหลัง อันนั้นก็ได้อะไรประมาณนั้นคือมันจะฮาแบบจังหวะมันได้แต่อันนี้มันเหมือนมันยังไม่ถึงจุดนั้นอะคือ มันยังบิ้วอารมณ์ให้เราไปไม่ถึงจุดฮาอย่างนั้นได้หรือว่าช็อตมันไม่ได้ฮาแบบขนาดนั้นเนาะ มันก็เลยแบบยังขาดหรือแบบเกินไปนิดนึงก็เลยแบบไม่ได้ตลก comedy ขนาดแบบที่เราจะฮาได้ขนาดนั้นเนาะ ก็เลย สำหรับผมเนี่ยมันก็เลยแบบยังไม่ได้เต็มที่เลยสุดนะฉากบู๊ก็อย่างที่ผมบอกมันดูแบบไม่สุดนะเทคโนโลยีที่เอามาสู้ก็แบบ มันไม่เอาไม่แบบไม่เต็มที่มันไม่ว้าวอะอย่างถ้าไอรอนแมนเนี่ยช็อตที่แบบ ช็อตแบบแปลงร่างเอาเกราะใส่ตัวของโทนี่เงี้ยมันก็แบบโหโคตรเท่แม่งแบบสุดเลยว่ะหรือว่าแบบฉากแบบไอ้ที่ปล่อยพลังออกจากมืออะไรเงี้ยแบบแล้วสู้แบบ มาประยุกต์ใช้การสู้อะไรเงี้ยก็ยังจะได้นะแต่อันนี้มัน ของไอ้ตัว Blue Beetle มันไม่สุดอะผมดูแล้วมันยังไงยังไงไม่รู้อะคือแบบแม่งจะเท่กับไม่เท่จะฮากับไม่ฮา จะแบบ อันนั้นอย่างเท่ฉากที่มันใช้ดาบอะผมก็ดูว่ามันก็ยังแบบไม่เท่สุดๆอะหมายถึงว่าไอ้ถ้าใช้ดาบก็แบบมีกระบวนท่าแบบเท่ๆหน่อยอะไรเงี้ยมึงแบบฟันแบบดูแบบไม่ค่อย แอคเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็เลยดูแบบ มันไม่สุดว่ะ อะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบอาวุธก็แบบจินตนาการสร้างอาวุธมาที่มันบอกเอ้ยฉันสร้างอาวุธตามจินตนาการแล้วเราดูจินตนาการมามันก็ดูแบบไม่ค่อยเท่าไหร่นะก็เลยแบบ ไม่สุดอะคือ ถ้าคุณเคยดูหนังเรื่องสปอน ฮีโร่พันนรกนะครับอันนี้เป็นนิยายไม่ใช่เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่งั้น คุณจะแบบว้าวกับสปอนมากคือสปอนก็ใช้อาวุธตามจินตนาการเหมือนคุณจะเห็นความเท่ของสปอนแบบใช้อาวุธ จากจินตนาการเนาะใช้ดาบใช้แล้วช็อตมันสู้แล้วมันเท่มากเลยคือถ้าคุณลองหาดูครับสปอนฮีโร่พันนรก สนุกมากแล้วก็เขาบอกว่าเป็นหนังที่ทุนไม่ค่อยสูงด้วยแต่ทำ CG ทำอะไรได้โอเคเนาะแล้วก็ธีมมันเป็น dark dark ไม่รู้ว่าตอนนี้สปอนอยู่ในของ DC หรือ Marvel นะหรือว่ามันเป็นอีกค่ายสำนักหนึ่งผมจำไม่ได้ละ ประมาณนั้น ก็ไปหาดูได้อ่ะเอากลับมาที่ Blue Beetle ก็ประมาณนั้นแหละ ส่วนเนื้อเรื่องก็ ไม่ใช่เนื้อเรื่องก็พอได้นะมีโอเคแต่ว่าก็มีหนืดบ้างบางตอนหนืดหมายถึงตอนสู้ตอนกลางๆเรื่องอ่ะผมว่าหนืด หมายถึงว่า มันดูแบบ มันตลกก็ไม่ตลกสุดอะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้มันจะบู๊ก็ไม่บู๊สุดไอตอนกลางเรื่องนะ ก็เลย ก็ดูแล้วก็ผ่านๆไปไม่ได้ประทับใจมาก โอเคส่วนข้อคิดที่ได้จากหนังเรื่องนี้เนาะเรื่องนี้เนี่ยก็เหมือนมันเป็นการ์ตูนสำหรับ ไม่ใช่การ์ตูนหนังเหมือนแบบ ให้ดูได้ทุกวัยอ่ะก็เลยใส่พวก ใส่เรื่องความเป็นครอบครัวเนาะก็เล่นได้ดีระดับหนึ่งเนาะก็เป็นตัวละครของ ตัวละครที่ดูแบบเป็นครอบครัวแล้วดูโอเคก็จะมีน้าเนาะ น้าที่เป็นผู้ชายแล้วก็ตัวคุณย่าเนาะ แล้วก็ตัวแม่เนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่เลยผมดูไม่ว่าแล้วก็มีพ่อที่สามคนเนี้ยดูจะแบบ ดูจะสื่อสารความเป็นครอบครัวได้โอเคเนาะส่วนตัวแม่กับตัวน้องสาวดูจะแบบ เวลาผมดูแบบ จางๆไปหน่อยก็เลยไม่ค่อยอะไรก็อันนี้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการครอบครัวแหละก็คือ เรียกว่าอะไรการอยู่ด้วยกันของครอบครัวเนาะการฟันฝ่าสิ่งต่างๆไว้ได้ด้วยกันนะ มันจะมีบทพูดดีๆหลายๆตอนที่พ่อของพระเอกพูดกับพระเอกเนาะว่าเฮ้ยเราสู้ดูด้วยกันอ่ะมันมีความหมายมากกว่าแล้วก็เอาไปเทียบถึงมันจะไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าบ้านมันก็คือบ้านเหมือนครอบครัวความสุขของเราคือการได้อยู่ด้วยกัน มีช่วงเวลาอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนั้นเนาะมันแตกต่างจากตัวครอบครัวของนางเอกนะที่แบบ มีเงินล้นฟ้าแต่ว่าไม่มีคนในครอบครัวไม่รู้จักความเป็นครอบครัวขนาดป้ากับหลานเองจะฆ่ากันให้ตายชิบหายเลยอะไรประมาณนั้นเนาะก็เล่นประมาณนี้ก็ ถือว่าก็ถ้าเด็กดูก็คงจะ ได้อะไรกลับไปบ้างเนาะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างก็สอนเด็กกันแหละก็คือวาระของมันก็อาจจะมีเพื่อปลูกฝังความเป็นครอบครัวอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็มีเล่นกับชนชั้นนิดหน่อยนะก็เล่นกับการที่เป็น คนเขาเรียกว่าเป็นเม็กซิกันเนาะเขาก็จะมองว่าคนเม็กซิกันเป็นแบบ ชนชั้นรองอะไรประมาณนี้เหมือนแบบถ้าคุณมองในสหรัฐเม็กซิกันนี่คือคนที่แบบอพยพเข้ามาอะไรประมาณนี้เนาะก็จะมองเป็นอย่างนั้นเนาะอพยพผิดกฎหมายมาอะไรประมาณนั้น ก็ ประมาณนั้นสิ่งที่ได้นะก็สำหรับผมเนาะ ถ้าถามว่าคุ้มค่าแค่ไหนการไปดูเนี่ย พูดยากว่ะคือ ตอนนั้นผมรูด200ใช่ไหมผมว่า สำหรับผมนะ Blue Beetle เนี่ย ประมาณ100ประมาณ100หนึ่งอะถ้า100หนึ่งผมไปดู150เนี่ยไม่คิดว่าไม่น่าคุ้มเท่าไหร่ที่จะไปดูนะเพราะว่าเดี๋ยวผมบอกนะแอคชั่นมันก็แอคชั่นไม่ถูกใจผมอะคือ อย่างสู้ด้วยดาบมันก็ไม่ได้เท่อะคุณแบบ ลองนึกถึงหนังแบบพวกคุณไปดูหนังจีนก็ได้ฉากที่มันใช้ดาบสู้กันมันจะมีอะไรมากกว่า Blue Beetle อ่ะซึ่งผมไม่เคยอ่านบทสัมภาษณ์นะเขาบอกว่า ไอฉากใช้ดาบสู้เนี่ยเอามาจากเกมผมก็เริ่มสงสัยว่าเกมอะไรวะมึงเอาเกมอะไรมามึงต้องมาเอาอย่าง Devil May Cry นู่นมันมาถ้ามึงจะใช้ดาบสู้กันแบบมันๆอ่ะคือพวกกูเคยเล่น Devil May Cry นะฉากใช้ดาบแม่ง สุดจริงสุดแบบโอ้โหคือในหนังแม่งทำในเกมแม่งทำ combo แบบ ได้เรื่อยๆอ่ะ combo แบบไม่สิ้นไม่สุดเป็นร้อยเป็นพัน combo อ่ะ <laughs> คือมันขนาดนั้นอ่ะแต่ว่าอันนี้มันเหมือนฟัน1 2 3ฉับแล้วก็โดนตัวร้ายเตะคือ <laughs> ก็เลยแบบ แล้วก็ สนุกไหมก็ไม่นะถ้าเทียบกับ MI เนี้ยผมว่าก็น้อยกว่าเทียบกับ The Flash ล่าสุดเนี่ยก็น้อยกว่านะแฟลชยังฮากว่าสำหรับผมเนาะ แฟลชมันมีฉากฮาแล้วก็ไอ้นี่มากกว่าคือแฟลชมันฮาเป็นไอ้เนี่ยมันฮาโดยธรรมชาติของมันอ่ะคือมันกลมกล่อมพอดีแต่อันนี้มันเหมือนแบบ ยังขาดเกินอยู่นิดหน่อยอ่ะประมาณนั้นเนาะก็เลยผมก็เลยคิดว่าเนี่ย ก็สัก100นึงอ่ะไปดูสำหรับผมนะความค่าแต่ว่าแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันเนาะสำหรับ ใครที่แบบรู้ประวัติ Blue Beetle มาแล้วหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะอินมากกว่าผมเนาะเพราะว่าผมไปแบบ blank ๆเลยคือ ก็อย่างคนไปดูThe Flash อันนี้ผมเทียบให้ฟังนะไปคนไปดู The Flash ล่าสุดอ่ะ เอ้ยคนที่เกิดยุคผมอ่ะเห็นแบทแมนที่ อะไรนะแบทแมนรุ่นที่ผมดูตอนเด็กอ่ะที่เป็นแบบรถแบบนั้นแล้วก็ตัว มันมีไอ้เครื่องบินไอ้แบทอย่างนั้นอ่ะแล้วใช้อุปกรณ์แบบโบราณโบราณหน่อยอะไรเงี้ยคือดูแล้วแบบ เฮ้ยมันใช่อ่ะเนี่ยคือแบทแมนแบบที่เราแบบ ใช่อ่ะแล้วฉากแบบ ถ้ำค้างคาวแล้วแบบเป็นถ้ำเก่าๆแบบ เป็นน้ำตกมันก็มีไอ้นี่ผมอ่ะคือเห็นฉากนั้นแล้วแบบ เฮ้ยนี่มันแบทแมนของเราอ่ะคือดูแล้วมันจะแบบอินอ่ะทั้งที่แบบเด็กเด็กแบบใหม่ๆไปดูแล้วแบบโหอะไรวะแม่งโคตรกากเลยอะไรมานะแต่ว่าคนที่มีความผูกพันมันจะรู้สึกว่าโอเคกว่ามันก็เหมือนแบบ Blue Beetle แหละถ้าสมมติว่าคุณ รู้จักมันหรืออะไรไปดูอาจจะรู้สึกว้าวกับ Blue Beetle อันนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าผม ไม่ค่อยนี่หวะไม่ค่อยนั่นด้วยอาจจะแบบโดนผงชูรสมาเยอะก็คือโดนผงชูรสของมาเวลมาเยอะเนาะอย่าง ฉากแปลงร่างต่างๆเงี้ยผมก็โดนผงชูรสมาเยอะทั้งจากไอรอนแมนหรือว่าอาจจะเป็น พวกการ์ตูน ไอ้พวกคาเมนไรเดอร์มาสไรเดอร์อะไรนะที่มันแปลงร่างแล้วแบบ ฉากแปลงร่างแม่งเท่อะแต่ว่าอันนี้แม่งแปลงร่างแบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่วะ มันก็เลยแบบดู ดูไม่ค่อยนี่อะไรอ่ะก็เลยให้แค่100 บาทเนาะ ก็สำหรับ เรื่องนี้นะก็สำหรับใครไม่อยากฟัง spoil หรือว่า ข้อคิดเห็นต่อจากนี้เนี่ยก็พักก็ได้เนาะส่วนใครที่ คิดว่าพี่พลาดตรงนั้นหรือเปล่าครับมันเลยไม่นี่หรือว่ามีข้อคิดเห็นอะไรก็โพสต์มาคุยกันได้เนาะว่ามันมีตรงนั้นตรงนี้หรือว่ามุมที่ผมมองไม่เห็นเนาะ ก็มาคุยกันได้เนาะ ก็หลังจากนี้ก็จะเป็น spoil แล้วแหละก็เดี๋ยวมาคุยกันเนาะ ก็เดี๋ยวเริ่มคุยแล้วกันก็ ถ้าผมในเรื่องอย่างที่บอกไปเนาะมันเหมือน มันไม่เต็มอ่ะมันไม่ว้าวด้วยอย่าง จริงๆฉากที่ขึ้นไอตัวบูไอเครื่องจักรผมเรียกเครื่องบิน Blue Beetle แล้วกันคล้ายๆแบทอะไรนะแบทไอที่เป็นเครื่องบินของแบทแมนอ่ะ ให้ผมดูมันก็ มันดูทำให้ว้าวได้มากกว่านี้แต่ว่ามันดูแบบ ไม่มีอะไรเลยอ่ะแบบโผล่ขึ้นมาแล้วก็จอกแบบปีนขึ้นมาแล้วก็กันกระสุนได้แล้วก็ไล่เหยียบ ลูกน้องตัวโกงเงี้ยนะคือมันน่าจะต้องมีฟีเจอร์แบบปล่อยพลังหรือว่าอะไรอย่างงี้แต่ว่ามันจะได้ดูแบบ เท่กว่านี้หน่อยนะแบบยิงตรงยิงนั่นยิงนี่หน่อยอะไรเงี้ยคือแบบ ไม่มีอะไรเลยอ่ะคือ <laughs> มันควรจะต้องเท่กว่านี้สิวะมันเป็นแบบยานของ Blue Beetle นะเว้ยมันต้องมีแบบปืนกลหรืออะไรหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะมันไม่มีเลยอ่ะแล้วก็มันก็เลยดูจืดๆไป แล้วก็ ที่ผมชอบในเรื่องเนี่ยในตัวละครอ่ะที่ชอบสุดน่าจะเป็นคุณย่าเนี่ยดูเป็นตัวละครที่น่าสนใจนะเนี่ยว่าดูเหมือนแกไม่มีอะไรไปแล้วตอนหลังมารู้ว่าเฮ้ยแกเป็นอยู่ในคณะปฏิวัติแถมยิงปืนอย่างเก่งเลยก็มีแบบหลายๆเรื่องเนาะพูดจาปลุกพลังไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเฮ้ยตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่เราจะมาร้องไห้เนาะมันเป็นเวลาที่เราจะต้องสืบเจตนารมณ์ของคนที่ยอมเสียชีวิตไปเพื่อทำเรื่องนั้นให้สำเร็จก่อนแล้ว พอเรามาถึงจุดที่แบบทุกอย่างเคลียร์แล้วค่อยมาร้องไห้ด้วยกันอะไรประมาณนั้นเนาะก็ตัวคุณย่าเนี่ยเป็นตัวละครที่ ผมรู้สึกว่าโอเคมากเลยในเรื่องนะใส่เข้ามาแบบ เป็นตัวแบบที่โอเคเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าโอเคในครอบครัวมาเองนะก็จะเป็น ตัวน้าของพระเอกเนาะ น้าผู้ชายน้าผมจำชื่อไม่ได้ที่มีรถอะรถชื่อทาโก้ <laughs> โดนขโมยรถไปกลับมาไม่เข้าไปบ่นใหญ่เลยว่ารถโดน ยิงแตกนู่นแตกนี่ก็ ดูนะแกเป็นตัวสร้างสีสันนะก็สร้างช็อตฮาได้มากมายเนาะแล้วก็เป็นแบบ ความหวังของทีมเนาะแบบไปเปิดเครื่องรู้เทคโนโลยีอะไรอย่างงี้ก็ดูว่า รู้สึกว่าโอเคเลยสำหรับน้าเนาะ ก็ได้อะตัวละครนี้แต่ว่าตัวละครที่ผมรู้สึกไม่ชอบเลยรู้สึกจะเป็นน้องพระเอก ดูแบบ ดูไม่ค่อยมีอะไรเลยอะคือมาแบบเป็นตัวปัญหาซะด้วยซ้ำคือแบบตั้งแต่ตอนแรกละแบบแล้วก็ตอนหลายๆตอนนะไม่ว่าจะเป็นตอนอย่างเข้าห้องน้ำเนี้ยหาเรื่องให้ตัวเองโดนไล่ออกอ่ะ โอเคก็ ดูไม่ make sense อะคือตัวเองเป็นคนบอกแท้ๆว่าอยากแบบงานมันหายากแต่ทำเรื่องสุ่มเสี่ยงให้ตัวเองโดนนี่ออกเนาะไปสู้ก็ดูแบบ อะไรวะคือ ดูไม่มีอะไรอะคือแบบเอ้ยมากดโล่กันแล้วก็กดต่อยแค่นี้เหรอแล้ว พี่มาทำไมเนี่ยคือแบบโอ้ อะไรครับคือดูแล้วแบบ ผมรู้สึกรำคาญมากกว่ารู้สึก มีเอาใจช่วยตัวละครเนี่ยคือถ้าอย่างน้าผมเอาใจช่วยเต็มที่นะฉากที่แม่งโดนไอตัวโกงยิงแล้วแบบนึกว่าแม่ง น้าแม่งตายวะอย่าตายนะน้าตายนี่ก่อยเลยนะอะไรเงี้ยเพราะว่าน้าเป็นคน เป็นตัวยิงมุกชงมุกด้วยอะไรประมาณนั้นแต่ว่าดีที่น้าแกไม่ตาย แล้วก็ตัวพ่อพระเอกเนาะตัวพ่อพระเอกก็เหมือนคนผู้ปลุกใจหลายๆตอนเนาะเป็นแบบ ทำให้เห็นในหลายๆเรื่องเนาะ ที่แบบคนเป็นพ่อควรจะเป็นอะไรเนาะอาจจะคุยเรื่องปัญหาต่างๆกันแบบเรียกกำลังใจว่าที่ปัญหามันอาจจะแก้ตอนนี้ไม่ได้แต่ว่าเราต้องสู้กันไปแล้วเราทำได้มาตลอดเนาะถ้าเรายังยึดมั่นในการต่อสู้อยู่อะไรประมาณนั้นนะก็ตัวละครพ่อก็โอเค ก็ โอเค ส่วนฝั่งตัวโกงดูจะ airtime น้อยไปหน่อยแบบว่าเราไม่ได้ปูอะไรกับ ตัวละครฝั่งไอ้นี่มากเนาะมาเฉลยตอนท้ายสุดก็เลยแบบ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ ไม่ค่อยผูกพันเท่าไหร่แล้วก็ skill ก็เรารู้ว่าเขาเป็นทหารแม่งก็เลยต้องเก่งอยู่แล้วแล้วคือมันไม่ควรจะมาแพ้พระเอกซะด้วยซ้ำอันนี้ผมพูดตรงนะ skill การต่อสู้ต่างๆนะ คือจะบอกว่าพระเอกมัน sync กับไอตัวสคารับ ก็ได้แหละแต่ว่า เฮ้ย นี่คือมึงตอนจบอ่ะคือตอนต่อสู้น่ะคือมึงมีเทคโนโลยีเทียบเท่าแทบจะเทียบเท่ากันแล้วนะแล้วคือมึงมีประสบการณ์ในการไปสู้รบมาตั้งแต่เด็กด้วยแล้วมึงมาแพ้ให้ไอเด็กที่แม่งเพิ่งเป็นฮีโร่ได้วันสองวันเนี่ยนะมันก็จะดูแบบแปลกๆแล้วก็สู้ไม่ค่อยสูสีด้วยแบบที่ชนะได้เพราะว่า ทีเผลอมั่งอะไรมั่งเนาะก็เลยดูแบบ มันเชื่อไม่ค่อยได้ว่ามันจะแพ้ว่ะอะไรประมาณนั้นนะก็ อันนี้เป็นที่ผมรู้สึกว่าแปลกๆนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมแปลกกับ ไอตัวนี่เนาะตัว เทคโนโลยีสคาแลบเนี่ยก็คือไอตัวที่มันมีชีวิตจิตใจทำไมมันดูแบบ งงแง่งๆไม่เก่งยังไงไม่รู้อ่ะคือแบบตกลงมึงเป็นคนออกคำสั่งหรือว่า มึงรับคำสั่งพระเอกไปแปลงให้มันเป็นสิ่งที่ดีกว่าหรือยังไงกันแน่คือ คือตอนที่มัน sync กันอะผมเข้าใจว่าถ้ามัน sync กันเนี่ยไอตัวสคารับเนี่ยมันน่าจะต้องแบบ ขยับได้ดีกว่านี้หลบได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยคือพาตัวเหมือนแบบเป็นระบบ auto พาพระเอกหลบในกรณียากๆอะไรอย่างนี้ไปเลยเนาะแบบไม่ต้องมารอให้พระเอกตัดสินใจทำนั่นทำนี่คือถ้าคุณจะแบบเทคโอเวอร์ได้คุณก็ควรเทคโอเวอร์ในจังหวะที่แบบ พระเอกมันหลุดไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือแบบ งงๆแงๆไงไม่รู้อ่ะคือแบบเอาแล้วตกลงเป็นเทคโนโลยีระดับสุดยอดวะแล้วมึงมาแพ้ ไอ้เนี่ยนะไอ้ตัวโกงเนี่ยนะคือแบบ แบบ มันไม่รู้สิผมว่ามันขาดเนี่ยไม่รู้คือมันก็ควรจะมาแบบเทพเลยอะไรเงี้ยหรือว่ามันปูให้หน่อยว่ามันเทพแบบว่ามันมีจุดอ่อนตรงที่พระเอกไม่ยอมให้เอ็กเซหรืออะไรอย่างงี้เนาะมันก็เลยแบบ ทำได้ไม่เต็มที่อะไรอย่างงี้ก็อย่างนั้นไปเนาะแต่ว่าอันนี้มันเหมือน sync กันแล้วแบบ sync กันสุดด้วยแบบสุดยอดแล้วแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ค่อยได้แบบไม่ได้เก่งขึ้นกว่าตอนไม่ sync เท่าไหร่ ก็เลยแบบ มันเลยแบบไม่ค่อยนี่เท่าไหร่วะคือถ้าเทียบกับ ไอรอนแมนก็สู้ไอรอนแมนไม่ได้เนาะเทียบกับสปอนผมว่าสปอนแม่งดูเท่กว่าเลยไปหาดูเลยผมพูดจริงสปอนฮีโร่พันนรกหนังเมื่อตอนผมอยู่ประมาณป. 4 ป. 5มั้งเฮ้ยใช่ประมาณ4 ป. 5มัน10 ถึง 15 ปีแล้วไป search สปอนฮีโร่พันนรกมันหายอยากให้คนเอามารีเมคจริงๆแม่ง <laughs> ไม่มีคนเอามาทำเนี่ยดิ แล้วผมว่าเขาอาจจะไม่กล้าทำนะเพราะว่าเวอร์ชันที่เขาที่ทำเป็นหนังตอนนั้นน่ะดีมาก แค่มันมาก่อนกาลแค่นั้นเองคุณไม่แน่เนี่ยถ้าสปอนมันฉายตอนไอรอนแมนเนี่ยไอรอนแมนจะไม่เกิดกันนั่นนะ ก็ประมาณนั้น ในเรื่องของตัวนางเอกก็สำหรับผมก็ดูแบบ ไม่ค่อยอินเนี่ยแกเท่าไหร่นะหมายถึงว่าเอ้ยตกลงเสียใจที่พ่อหายวะหรือไม่เสียใจมันอะไรอาวรไหมหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยดูแบบ ไม่มีอารมณ์ร่วมกับคือมันไม่มีอารมณ์ร่วมมากับตัวละครไหนเลยอะ แล้วจะเอาสนุกก็สนุกไม่ได้อะ <laughs> ก็มันทำไม่สุดอะมันก็เลยประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าถ้าดูแบบไม่คิดอะไรมากก็มีฉากบู๊ให้ดูแหละก็สู้กันได้ดีในระดับหนังบู๊ ก็ระดับหนังบู๊ฮอลลีวูดนะ ก็ดีกว่าแบบมาต่อยๆดังเออาเออาแล้วก็เอาเสียงแบบในแจกฟรีมาใส่อะตุ๊บตับตุ๊บตับเหมือนที่ ละครไทยช่วงนึงทำกันอยู่บ่อยๆเนาะ ก็ดีกว่า ก็ต้องยอมรับว่ามันดีกว่าผมก็เลยให้เป็น100 บาทเนี่ย ประมาณนั้นนะ ก็สำหรับ Blue Beetle เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละก็ให้คะแนนวันนี้เนาะก็ใช่ end credit ผมแนะนำเนาะดูแค่ end credit เดียวเนี่ย end credit ของ ที่ พ่อกูจะพูดทำไมวะ <laughs> เพราะฟัง spoil แล้วก็ต้องดูแล้วปะวะ end credit เนี่ยที่น่าสนใจก็คือ เรามารู้ว่าตัวพ่อนางเอกเนี่ยยังไม่ตายเนาะแล้วเป็น Blue Beetle ที่แบบไม่ได้ใช้พลังสคารับด้วย อันนี้ผมว่าน่าสนใจกว่านะคือเป็นฮีโร่โดยที่ไม่ใช้พลังของสคารับแต่ว่า มีเทคโนโลยีแบบลอกเลียนเทคโนโลยีสคารับมาอะไรนะแล้วก็สู้ได้ขนาดนั้นผมว่าก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็คือแกหายไปไหนด้วยอันนี้ก็เป็นที่น่าสนใจแกหลุดไปเหมือน Tron Legacy หรือเปล่าแบบหลุดเข้าไปในโลกกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไม่รู้นะก็น่าสนใจเนี่ยน่าติดตามกว่าตัวพระเอก <laughs> ประมาณนั้น ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเรื่องนี้เนาะก็สำหรับใครที่คิดเห็น มีอย่างอื่นที่แบบผมพลาดไปอะไรอย่างงี้ก็มาคุยกันได้เนาะ ก็สำหรับ Blue Beetle นะครับเรื่องนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ